โอ้บ่แม่น คนละชิ้นคนละสอง
สี่แหนงนะครับผมกอนี้ได้สี่แหนงนะ อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
มีจากหน่อนี่
สองสามหก
โอ้สองสามหน่อนะครับผม มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนี่
อีนอน
โอ้โห
อืม
ใช่อ๋อ หน่อนี้ก็ยัง
คนบ่ได้มาหาคน
ขึ้นมาแล้วก็
เออฮะ
มาบ้า
โหนั่นบาดมือดาวอีนั่น มันจะมีอีก
หมดลายเนาะ สวัสดีครับ อี พี นี้ก็มาพบกับผมพรานหมีนะครับผม อี พี นี้ก็ไม่ได้ขึ้นป่าขึ้นเขาแต่อย่างใดนะฮะ อี พี นี้จะลงไปหาหน่อไม้นะครับไปหาหน่อไม้กับแม่นะอยู่ที่ ลำห้วยนะครับผมหลังจากทำเวียกทำงานเสร็จนะกรีดยงกรีดยางเสร็จรอหยอดน้ำยาง ก็ มาหาอะไร ไปกินตอนเที่ยงนะครับผมเนี่ยข้าวก็เริ่ม เป็นเขาเรียกว่าเป็นรวงแล้วนะครับผมนี่ อีกสักหน่อยก็ได้เกี่ยวนะผมอีกสักหน่อยก็ได้เกี่ยวนะ นี่ อีกไม่นานข้าวก็สวยสวยครับผม อันนี้จะเป็นเป็นเขาบอกน่าจะเป็นนาแบบ เป็นนาข้ามบันไดครับผมเนี่ย มันจะเป็นพักเป็นพักเป็นพักลงไปนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันติดภูเขานะ เนี่ยข้างหลังก็เป็นภูเขาเลยนะครับ ภูเขาก็ใกล้ๆนี่เอง น้ำในนาก็ เริ่มแห้งขอดแล้วนะครับ ถ้าถึงช่วงนี้ก็ น้ำมันจะไม่มีแล้วนะฮะมันเป็นนาโคกไม่ใช่นาน้ำนะครับ ส่วนนาที่อยู่ในกระท่อมสาวเมินนะฮะ ก็ยังคงมีน้ำอยู่นะครับตรงนั้นจะเป็น นาน้ำ นะครับห้องหมาผมก็ไปแล้วหนู ตอนนี้ก็มาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ไร่นะฮะ นี่ แม่ผมกำลังหาอยู่นะครับผม ส่วนข้างล่างนั้นก็จะเป็น ป่าผักหนามนะครับข้างล่างจะเป็นป่าผักหนาม ข้างบนก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นี่ อันนี้จะเขาเรียกอ่า หน่อไม้ไร่นะครับที่มันกำลัง มันเหี่ยว มันขึ้นสูงแล้วนะฮะมันขึ้นสูงแล้วปกติ อยู่ในช่วงเดือนที่แล้วนะครับก็ยังเป็นหน่อเล็กๆอยู่นะครับผมแต่พอมัน ผ่านมาหลาย เดือนไม่ใช่หลายเดือนนะผมประมาณเดือนเดียวมันก็ ขึ้นสูงแล้วนะครับ มันจะออกเป็นแหนงครับผมอันนี้เป็นแหนงนะ โอ้นี่ครับผม อันนี้จะเป็นอาหารเที่ยงนะครับเอาไปแกงกินตอนเที่ยงนะ
อ่ะ
เมื่อไรวะ
เรื่องสุดละ
ฮะ
สุดละสุดละ โอ้ตัวมันสูงนี่นะ
เออมันสูง สูงก็บ่เอาล่ะเอาตัวต่ำๆ
เฮ้ยถ้ายืดได้กะ เอาหน่อยมัน
ตัวหน้าเจ้านี้ด้วยสะ
ได้ยืดเรือหรือไหมนะ อ่ะหักเอาหักเอาเข้ามาลูกลูกเคยลูกลูกมาลูก ที่เคยบทหานี่เดี๋ยวนี้ ฉันบ่ได้ลงมาหากินกับบริษัท
โอ้มีแต่มดเนาะ
หมดได้หมดได้ โอ้ยเดี๋ยวแม่หน่ง
สิเด้อ
นี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่มันบ่ได้มัน
โอ้แนงน้อยมานี่
เออหักเอาไปฝ่ายมือมันก็แม่น่ะนี่ นี่นี่นี่ หักเอาแม่ แต่มันก็มันจะมีหมดได้อยู่เนี่ย เอออ่ะ
มาครับผมหักหน่อไม้นะฮะ ตอนนี้แม่ผมก็เป็นตากล้องให้แล้วนะครับ
เนี่ยตัวนานี่ก็แม่นน่ะลายแม่อยู่แล้วลูกเอ้ย นะให้บ่ตัวนาน่ะหมดเยอะแยะนะหักได้ไหมนะ
สิเด้อ
นี่นี่นี่มันหมดแล้วนะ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  เออนะโมเมนต์มันอยู่สูงนี่มันก็เบิ่งนึกว่าลำน้อยๆฮะ เออนะเออฮะ โหมันบาดมือดาวอีนั่น มันจะมีอีก
หมดลายเนาะ
เออเห็นบ่ตัวนั้นเอออันนั้นแล้วก็หมดแล้วบัดนี้ อ่าฮะหมดแล้วบัดนี้
โอ้ยหมด
เอออ่ะ เดี๋ยวแม่เช็ดเอง หมดมัน
ฮัน หมดละ
หมดแล้วก็ยาทิ้ง
หมดเยอะมากครับผมนี่ หมดเต็ม
หมดคัน
ได้มาก็จะใบแบบนี้เลยนะฮะนี่ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่ที่ อยู่ใน
ห้วย ริมห้วยนี่ไปมาฟังนี้ เอาตะเกาเอาตะเกาขึ้นมือแห่งลงอย่างนี้ โอ้โอ้ เราก็ได้พบแกงอย่างนี้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นต้น ฟักทองนะผมนี่ กำลังดอกกำลังเป็นดอกเป็นผลนะครับนี่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะฮะ อันนี้จะเป็นคะน้าคะน้าก็ปลูกต้นฟักทอง
โอ้ไปลงมาหาเหินเจอแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นข้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยต้นลำไย ป่าหน่อไม้นะครับ
นะ โอ้ เก่งหมดแล้วค่ะหมู
มันแก่บ่
มันขึ้นเหี่ยวแล้วน่ะ
โอ้มันเหี่ยว
หมูก็ละโอ้ตัวนั้นก็บักใหญ่นึงนะ มันขึ้นเหี่ยวมาแล้วบ่ได้ลงมาหามัน
มันแก่มันเหี่ยวหมดแล้วนะครับ มีแต่หอยไก่สะนอน
ไปเอาแม่นะมาเอามาสิ
ไปก็จะข้ามห้วยข้ามหนองนะครับมันลึกเนี่ยตรงนี้นะเจ้าจะบซักเบิ่ง
มาแต่ที่
หมดแล้วเกือบเจ้าแล้วหนำมันสิเข้านะ
เอ๊ะเขาจะเขาอยู่ไหนมันมีโดดไปแล้ว นี่บ่ทำไมฟังนั้นนะ
ก็สิมีให้แล้วหน่อไม้นี่ ก็มีกันนี่ละ
ทำไม ขึ้นไปจะบอกเลาะหินตะพูนฮุบกว่าทางใต้นะ
มันไปได้ทางเดียวทางนี้
ทางไหนบอก พักหนามนี่ค่ะ
ข้างหนามก็เข้าหาได้ในนี้
ในมามันก็บ่อยากกันนั้นแล้วเนาะมันเหี่ยวหมดแล้วพุ่ง
อืม มันเหี่ยวบ่มีคนมาหา
อืม
นี่น่ะโน่นหนึ่งนะ
เจอ
โอ้ตัวหน้าเจ้าอ่ะ
ผู้บ่เห็น
เดี๋ยวเจเจนี่
เดี๋ยวไหน ฮะ
เนาะ
บ่เห็น
ในผานะผาซัก
อันนี้
อืม
มันก็บ่แม่นแม่โยแล้วเนาะเนี่ยมันตัว
แหนงบ่
ไปขึ้นไปพู โอ้มันเนาะ
นี่ครับผม จะเป็นหน่อนะครับผม โอ้ หน่อสวยมากฮะ อืม
ต้องเบิ่งครับว่าตรงไหนพักนี่
เอาก็ได้อึ๊บ
นั่นดิตัวนี้ก็ได้
ใส่
มันที่โอ้เหม็นบ่
อืม แม่นั่นละเอารถ
อ๋อ
อึ๊บ มีบ่พังทางนั้น ปกติมันบ่ค่อยมีฝั่งทาง
เอาเอาขึ้นมา ไม้เขาขึ้นอันนี้นะ
ฮะ
ไม้เขาขึ้น ไม้เล่าแล้ว นี่พวกนี้เราเป็นคนรัก ไม้เล่าดินเล่า ก็มันที่ไม่ลงก่อนไม้หันนะเออทางหันนะมา
มีอยู่เนาะก่อข้างหน้าผมลงได้อยู่
อะไรบอก
อืม
ไป
อืม เราก็จะผ่าดงกล้วยครับผม กล้วยกำลังงามๆเลย อู้หล่อน เอาไม้มาขำนอโกยนี่ นี่ครับผม
ว่าเราเขางามเนาะ ดูหน่อไม้อีกเลยนี่
อันนี้เขาหน่อไม้บงเหรอ
อันนี้นะ
เออ
นี่นะวะ หน่อไม้หน่อไม้เพ่ หน่อไม้อันนั้นหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ หน่อไม้อะไรก็ต่างหากได้อันนี้หน่อไม้บง
เอาคือเราหน่อไม้บง
อันนี้หน่อไม้บงอันหน่อไม้อัน อันไหลมงจะตายผู้
อ๋อ
อันนี้หน่อไม้บงอันนี้ ไหลมงก็จะตาย เก็บผักหนองเก็บมาหันก็ได้นะเก็บอยู่บนอันนี้ มันก็ได้ไหม
ครับผมตอนนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่หน่อไม้
จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่เหมือนกันฮะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องไปทาง หน่อไม้ไฟนะ
หน่อไม้นั้นบนบ่อยากมี
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
มีแต่ห้อยคนสับ
เออ คนสับคนเอานะ แต่พอเก่งอยู่มั้ง
เออกับพอแกงได้คาบหนึ่ง
อืม
หน่อไม้ก็ได้คาบหนึ่งนะครับก็พอได้แกง กินเที่ยงนะฮะ อยากกินหน่อไม้ก็ลงมาหาหน่อไม้อยากกินผักหนามก็ลงมาหาผักหนามนะฮะ ถ้าไม่ได้ไปหาในภูเขาก็จะมา หาอยู่ที่ลำห้วยแทนนะฮะ
ลำห้วยนะน้องก็ขอ
อันนั้นนี่ซะทางเนื้อมันซับว่าได้บ่
โอ้น่ะโศกสำเนียงนี่นะนะเห็นบ่น่ะ
ฮะ
นี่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  หนึ่งแหนงสองแหนงสามแหนง
เออขาขึ้นก็จังเอาแล้วสินะ
อืม เดี๋ยวทางนี้ก็ได้ ก่อนก่อนทางนี้ก่อน
อันนี้ก็จะเป็นยางพารานะครับผม ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะ
เรื่องมันทำนี่
นาสวนติดกันนะครับ
ฮักกันไหมนี่
ฮะ
ฮักกันวะนี่
ยื้อได้บ่ล่ะ
ได้ เอาทั้งเชิงหัวทั้งขวางทั้งเชิงนะเออมันได้หักกันเลยนะ
เอออันนี้ไม่ อ่ะแง่มันดินะ
อันนั้นไหมนะทำนะ
หืม
นี่ไม่หักเลย เอาตัวตั้มนี้ก่อนนี่ นี่ โอ้ยป่านี่ นี่ไง
หน่อไม้
โอ้บ่แม่น พระที่มาใส่เอาเอง ที่แม่ที่แม่คนบ่ได้เข้ามาหานี่หมู่นี้น่ะ
อืมเขาเข้ามาหาหลายมือแล้ว
เออ แม่นโอ้บ่ได้บ่ต้อง
ได้ปะ
บ่ต้องเอา
ได้ปะเอา นี่ครับผมกอนี้ได้สี่แหนงนะครับผมกอนี้ได้สี่แหนงนะ
ผักงามก็เก็บในสระนี่ริมสระก็ได้ อ่ะพอได้กินอยู่เนาะหำ
อืม
บ่ขึ้นภูก็ได้ อืม เดี๋ยวนี้หน่อไม้หายากแล้วเดี๋ยวนี้
อืมก็อยากหายากแล้วมัน มันอยากเหมือนยามละ
ขึ้นแล้วบ่ดูสิ
ฝั่งนี้ซะมันยังมีกออยู่ด้วย
นี่ก็วิ่งไปนะคะ
อืมครับผม แม่ผมกำลัง เก็บหน่อไม้นะครับ ยางเขาก็ออกลายมากๆเลยนะฮะอันนี้จะเป็นยางลุงนะผม ยางลุงนะออกเยอะมาก แต่ยางผมก็ออกนิดเดียวนะฮะ ใบอะบองมันบ่ซั่นถ้ามันยาวๆจังซี่นะ
อืมใบเอาบงมาแล้ว
อ๋อ
ขึ้นไปแล้วก็ใบบงมัน
ถ้ายาวขนาดนี้ก็ใบเอาบองนะครับผม ไม่ได้เอาทั้งหมดนะฮะก็จะบองเล็กๆมัน
แม่นหมดเลย
มันเป็นตาเอาอยู่บ่ล่ะ
นี่นี่ตัวที่ใต้นี่ก็ได้นี่ เออ เราก็สิบโมงแล้วมันก็ โอ้นั้นแล้วเนาะ
หมา
คนบ่ได้มาหานี่เคาะนี่
อืม
บงมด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 หรือมดคิด
โอ้เป็นตามี เป็นตามีป่าเนาะแต่
อืม โอ้เป็นเลาะมากรีดยางแต่พอมันเป๋เนาะหำเนาะ
โอ้โหหน่อใหญ่มากครับผมหน่อนี้นะ
เอ๊ะอันนี้ก่อน
มีจากหน่อนี่
สองสามโล
โอ้สองสามหน่อนะครับผม
อ่ะ
มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนี่
อีนอน
โอ้โห
อืม
ใช่อ๋อ หน่อนี้ก็ยังมีอีกนะครับผม เนี่ย สวยมาก หน่อเล็กๆครับผมหน่อเล็กๆอ่อนๆ
เห็นแล้ว
มาเลยอ่ะ
นั่นน่ะ เห็นป่ะนะ
ใช่
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เว็บบ่ไฟบ่เด้อ
อืม
ทางละ
อืมฝั่งนี้ก็เป็นแหนงอยู่ครับผม อ่ะหักซ้ำ
แม่ไปไหน ขึ้นบอกว่าความขึ้นตรงนั้นคือบอก
เออตอนนั้นละ
ลงมาแต่ขึ้นไป
อืม
ขึ้นมานะ
ตอนนี้ก็เจอคนหาหน่อไม้เหมือนกันนะครับ
ที่มาต้มนี่
ดีที่ ผมมาหาก่อนนะฮะ
มาขึ้นมา
เมื่อไหร่ปะ
เอออันไหนขาดเลยทางใต้นะ
เมื่อกับความไปนี้นี่
อันนี้ก็ไปไปไปทางไหนขึ้นทางไหน
ขึ้นก็ขึ้นไปพี่ละ
บอก อันนี้กิตาอยู่หาอยู่บ่เลย มาหาทางนี้ก่อนนี่เนาะ
ไป
จะเป็นเนี่ยเนาะ
เปลี่ยนแล้วทางนี้
มันก็บอกว่าชาขึ้นหา
อืม
เนี่ยถ้าวันนี้เราจะจูน
พี่พี่เออเลี้ยวตรงไปนี่นี่
ความ มัน มันก็เหนียวขึ้นหาก็รู้นะ ขึ้นหาก็เลยเนาะ อยู่บนนี้
ขึ้นมาแล้วก็ มาใบต่อนะผมนี่อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ได้มานะฮะ ก็จะทำการใบ นี่จะเป็นใบปองน้อยๆมันนะครับนี่ หน่อขาวๆเอาไปต้ม ไปแกงนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อยาวๆนะครับผม หน่อยาวๆเหลืองๆ ใบออกมาแล้วก็จะเหลือสั้นนิดเดียวนะครับ จากที่ประมาณสิบ สิบเซนกว่าๆนะฮะ ใบออกมาก็จะเหลือประมาณสัก ห้าหกเซนนะฮะ เนี่ย นี่คือใบออกมาก็จะได้ประมาณคืบหนึ่งครับผม ประมาณคืบหนึ่ง สามสี่นิ้ว นี่ มานี่เลยจากยาวๆนะผม จากยาวๆแบบนี้ก็จะเหลือประมาณนี้ มันก็จะ ขาวๆหน่อยนะผม นี่ขาวๆ เวลาเราไปแกงเราก็จะ ทุบนะผม ทุบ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 
หอม
จะไม่ทุบก็ได้ผม จะปาดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเราทุบมันจะอร่อยกว่านะฮะ อันนี้ก็คือจะทำการใบ้จนกว่าจะเสร็จนะครับ พอกลับไปถึงบ้านก็จะล้างน้ำ ล้างน้ำต้มนะผม ล้างน้ำต้ม เอาไว้กิน จ้ำแจ่วนะผม แกงก็ได้ จ้ำแจ่วก็ได้นะครับ นี่ กินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันนะผม โอ้ เราไปขายขี้ยางมา แม่นเนาะ
แม่นอะไร องเมฆ
ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่จะเป็นฝีมือแม่ผมใบ้นะฮะ ผมไม่ได้ใบ้นะ แกใบ้เร็วกว่าผมนะครับ แกเป็นมือสมัครในการใบ้หน่อไม้นะ วันนี้ก็ได้ของกินกลับบ้านแล้วนะครับ เอาไปต้มไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม จะไปล้างหน่อไม้แล้วก็จะต้มนะฮะ ไปเจ้าแดง ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ กำลังจะ นึ่งข้าวนะผม เป็นเวลา <laughs> นึ่งข้าวประมาณ แปดโมงเช้านะครับ กว่าจะทำเวียกทำงานเสร็จนะฮะ ไม่จะมีข้าวเย็นบ่
ข้าวเย็น นี่ ไปน่ะ
นี่ครับผมนำหน่อไม้มาล้างประมาณ สองสาม น้ำนะฮะแล้วก็จะ ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะฮะนี่
หืม
เอาไว้ต้มนะครับผมต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงฮอดอยู่บ่
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผม อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกว่าจะได้กินคงกินข้าวนะก็ปาไป แปดเก้า โมงแล้วนะฮะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ รอข้าวสุกครับผมแล้วก็จะ ต้มหน่อไม้ต่อ